ครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาทำไอ้ถังน้ำมันเรือนะครับ DIY เนาะ DIY ถังน้ำมันเรือนะครับนี่ นี่ก็อย่างที่เห็นนะฮะด้วยงบประหยัดนะครับ นี่ ด้วยงบประหยัดเนาะ นี่ก็เป็นแกลลอนนะครับ แกลลอนซื้อมาลูกละ ร้อยกว่าบาทเนาะ แล้วก็อันนี้สายนะครับ สายดูดน้ำมันเนาะ แล้วก็ ไอตัวกรองนะครับเนี่ยกรองในถัง ที่ <coughs> ใส่ลงไป นี่ฝาน้ำมันนะครับ ตัวกรองมันจะมาคู่กับไอตัวซีลลูกยางเนี่ยนะ เนี่ยซีลลูกยาง นี่ข้างใน นะครับจะมองนี่ นี่ผมก็แยกออกมาเนาะนี่ นะฮะมานี่นี่ฝานะครับฝาฝาของถังเนาะ ก็เจาะรู เจาะรูนะครับนี่ ใช้สว่านเจาะนะครับเจาะแล้วก็ให้มันเข้ากับตัวลูกยางตัวนี้เนาะมันจะมาล็อกกันพอดีนะครับ ใน กรอบนี่ครับ ตัวนี้ก็ ตัวกรองพร้อมยางนี้ก็เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับเนี่ยแต่ถ้าหาซื้อตามร้านทั่วไปน่าจะถูกกว่านะเจ็ดสิบกว่าบาท สายตัวนี้ก็ เจ็ดสิบกว่าบาทเหมือนกันนะ เจ็ดสิบแปดสิบบาทนะฮะสายนี้ ก็อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้หนึ่งเมตรนะฮะสาย เหลือนะครับเหลือ นี่ก็ผมก็จะตัดอยู่ประมาณนี้นะฮะแต่นี่ยังไม่ได้ตัด แล้วก็ตัวแจ็คตัวนี้นะครับนี่ แจ็คน้ำมันเนาะที่มัน ต่อกับไอตัวสายบีบเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่ ร้อยกว่าบาทนะครับเนี่ย ร้อยกว่าบาท แต่ถ้าใครมีชุดสายอยู่แล้วนะฮะหรือว่าทำแค่ชุดถังน้ำมันนี้นะครับ ก็ประหยัดไปเยอะเลยนะครับ ราคาเนาะ ถ้าเราซื้อทั้งเซตนี้อะ ทั้งเซตเนี่ย ถ้าเป็นมือสองก็ เกือบพันนะฮะ แต่ถ้า เราทำแบบนี้ก็ไม่ถึงนะครับอยู่นะครับงบทั้งหมดนะครับ อยู่ใน ไม่เกิน หกร้อยเนาะเนี่ยได้ได้ครบเซตเลยนะเนี่ยไม่เกินหกร้อยนะครับครบเซตเลยเนาะ เนี่ยทั้งสายบีบทั้งแจ็คเนี่ยนะแจ็คแจ็คตัวนี้แยกนะฮะ อันนี้มันแยกหนึ่งตัวนะฮะ เนี่ยแจ็คตัวเนี้ย ก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อมา เพื่อที่จะอะไรนะครับนี่ ผมจะต่อให้ดูเนาะ ใส่ ใส่เข้าไป ทีนี้มันก็ใส่ <coughs> ใส่ในร่องเนี่ยนี่มันเข้า นี่ผมเจาะพอดีเจาะให้มันเข้า เข้าร่องล็อกของมันพอดีนะ ด้านข้างจะมีร่องล็อกเนาะถ้าสังเกตดูจะมีร่อง ใส่ร่องล็อกแต่มันจะไม่ออกนะ นี่ นี่ครับ ดี ไอ วาย ราคาประหยัดนะฮะนี่ ก็ได้ครบเซตนะฮะ นี่เติมน้ำมันเต็มถัง เติมน้ำมันมาในถังสิบแปดลิตรนะฮะ ก็หมุนนะฮะ ปิด ก็ตั้งนะ มันเรือ ตั้งไว้ได้นะตั้งไว้ อันนี้แจ็คนะฮะนี่แจ็คตัวนี้เนาะ ผมก็จะปล่อยสายไว้เนาะไม่ไม่ได้เอายาวขนาดนี้หรอกหรือว่า ตัดสั้นประมาณเนี้ยเนี่ย จะปล่อยสายไว้ ปล่อยสายไว้เพื่อที่อะไรนี่ มันจะได้ง่ายครับอันนี้มันก็จะล็อกอัตโนมัติของมันอยู่แล้ว จะได้ง่ายตอนที่เรา ต่อนะฮะเสียบต่อนะ เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่ นี่ อันนี้ก็ไปต่อกับ ไอตัวเรือได้เลยนะฮะเครื่องเรือได้เลยนะเนี่ย นี่เวลาเราจะปลดมันก็ง่ายเนาะ เราก็กดปลดได้เลยนะ กดก็ถอดออกเหมือนเดิมนะฮะนี่ ง่าย นะฮะ สำหรับงบประหยัดนะฮะ ถ้าใครมีเงินก็เล่นถังของมันนะ มันจะมีไอตัววาล์ว delete pressure ด้วยนะฮะ ตัวนั้นเนาะ แต่นี่เราไม่ต้องติดนะฮะเอาแค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็ได้แล้ว โอเคครับผม ประมาณนี้ครับนี่ ประหยัดเนาะ สำหรับสาย ดี ไอ วาย นะครับ โอเคครับ